สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ห้านะคะเป็นในส่วนของแบบฝึกหัดลำดับเลขคณิตนะคะครูก็จะนำมาเพียงเป็นบางข้อนะคะเพราะว่ามันจะซ้ำกับตัวอย่างนะคะข้อหนึ่ง จงเขียนสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิตเมื่อกำหนดให้นะคะ จะทำทั้งหมดสี่ข้อย่อยนะคะ ข้อหนึ่งย่อย เอ หนึ่ง เท่ากับห้าและ d เท่ากับลบสองนะ เอ หนึ่ง เท่ากับห้า นะคะใส่มา เอ สอง ก็คือ เอ หนึ่ง บวก d นะ เอ หนึ่ง ก็คือห้าบวกด้วย d คือโจทย์ให้มาคือลบเท่าไหร่คะ ลบสองจะเท่ากับสาม เอ สาม ก็คือ เอ สอง พจน์ที่อยู่ข้างบนนี้นะคะแล้วก็บวกด้วยค่า d นะ เอ สอง คือสาม บวกด้วย d คือลบสองจะเท่ากับหนึ่ง เอ สี่ จะเท่ากับ เอ สาม บวกค่า d นะ เอ สาม ก็คือหนึ่งบวก ลบสองนะจะเท่ากับ ลบหนึ่งนะอันนี้ไม่พอนะคะเพราะฉะนั้นสี่พจน์นะก็คือ ห้า สาม หนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งนะคะต่อไปข้อสอง เอ หนึ่ง เท่ากับลบสี่ d เท่ากับสองอ่า เอ หนึ่ง เท่ากับลบสี่ นะคะ เอ สอง ก็คือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือลบสี่บวก d d ก็คือสอง อ่าจะเท่ากับ ลบสอง ต่อไป เอ สาม เอ สาม ก็คือ เอ สอง เอ สอง ก็คือ ลบสองบวก d คือสองเท่ากับศูนย์ เอ สี่ เท่ากับ เอ สาม นะ เอ สาม ก็คือศูนย์บวก d d คือ อ่าสองเท่ากับสองเพราะฉะนั้นสี่พจน์ก็คือสี่พจน์แรกก็คือลบสี่ ลบสอง ศูนย์แล้วก็สอง ต่อไปข้อสาม เอ หนึ่ง เท่ากับห้าส่วนสองและ d เท่ากับลบเศษสามส่วนสองอ่า เอ หนึ่ง ก็คือห้าส่วนสองนี่จะของเนียน เอ สอง จะเท่ากับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือห้าส่วนสองบวก d คือ ลบ สามส่วนสองอ่าอันนี้จะเป็นการบวกลบเลขเศษส่วนนะคะส่วนเท่ากันแล้วก็คือนำตัวเศษห้ากับลบสาม ก็เหลือ สอง ส่วน สอง สองส่วนสองเท่ากับหนึ่ง ต่อไป เอ สาม ก็คือ เอ สอง เอ สอง ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกด้วย ลบ สามส่วนสอง ลบสามส่วนสอง อันนี้ก็ทำให้เป็น บวกลบกันไม่ได้ก็ทำจำนวนเต็มหนึ่งให้เป็น ส่วนสองก็ได้สองส่วนสองแล้วก็ลบ สามส่วนสอง ตอบลบหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่พอเงินครูเอาแค่สามพจน์ นะเพราะฉะนั้นสามพจน์แรกก็คือ ห้าส่วนสอง นะคะ เอ สอง ก็คือหนึ่ง เอ สาม ก็คือลบ หนึ่งส่วนสอง ต่อไปก็สี่ เอ หนึ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองและ d เท่ากับเศษหนึ่งสอง เอ หนึ่ง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เอ สอง ก็คือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือเศษหนึ่งสองบวก d คือบวกเศษหนึ่งส่วนสองนะอันนี้ก็เป็นบวกลบเศษส่วนส่วนเท่ากันแล้วก็นำเศษหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองส่วนสองตัดสองตัดสองนะคะเท่ากับหนึ่ง ต่อไป เอ สาม เอ สาม ก็คือ เอ สอง เอ สอง ที่ทำไว้ก็คือหนึ่ง บวก d คือหนึ่งส่วนสองนะอันนี้เครื่องหมายบวกเหมือนกันมันก็จะกลายเป็นจำนวนคละนักเรียนจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองอันนี้ครูเอาส่วนไปคูณเศษ เอาส่วนไปคูณจำนวนเต็ม สองหนึ่งเป็นสองบวกเศษเป็นเศษเกินคือ สามส่วนสอง เอ สี่ ก็คือ เอ สาม เอ สาม ก็คือสามส่วนสอง บวก d คือเท่าไหร่คะ d ก็คือหนึ่งส่วนสอง อันนี้ส่วนเท่าแล้วจับเศษบวกกันก็เป็นสี่ส่วนสอง สองตัดนะคะ น่าจะจำนวนเป็นสองเพราะฉะนั้นสี่พจน์แรกคือ เอ หนึ่ง คือเศษหนึ่งส่วนสอง เอ สอง คือหนึ่ง เอ สาม คือ สามส่วนสอง เอ สี่ คือสองนะคะต่อไปข้อสองใหญ่ จงหาพจน์ของลำดับเลขคณิตที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อหนึ่งให้หา เอ สิบสอง เมื่อกำหนด เอ หนึ่ง เท่ากับเจ็ดและ d เท่ากับลบสามอ่ะนักเรียนก็ตั้งสูตร พจน์ที่สิบสองก็คือ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นักเรียนนะคะ n ลบหนึ่งก็คือเท่าไหร่ อ่า n เป็นสิบสองใช่ไหมคะ สิบสองลบหนึ่งก็เหลืออันนี้ครูจะลัดเลยนะคะเป็น สิบเอ็ด d นะสูตรจะเป็นอย่างนี้นะคะ อ่าก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด บวก สิบเอ็ด d คือ ลบสาม เท่ากับเจ็ด อ่าลบสิบเอ็ดคูณลบสามเป็นลบสามสิบสามนะคะก็จะได้ เอ สิบสอง เท่ากับ เจ็ดลบสามสามก็เหลือลบเท่าไหร่คะเหลือลบยี่สิบหก ต่อไปข้อสองย่อย ให้หา เอ ยี่สิบ เมื่อกำหนด เอ หนึ่ง เท่ากับสี่และ d เท่ากับเศษหนึ่งสอง เอ ยี่สิบ นะคะรูปแบบของพจน์ที่ยี่สิบก็คือ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะคะ n ลบหนึ่งก็คือ n ยี่สิบลบหนึ่งก็จะเป็นบวกด้วยกี่ d คะ สิบเก้า d นะคะ อ่า เอ หนึ่ง เท่ากับสี่ บวก d เท่ากับ บวกสิบเก้าคูณเศษหนึ่ง ส่วนสองนะคะอันนี้ จำนวนเต็มสี่บวก อันนี้เอาเศษคูณเศษสิบเก้าคูณหนึ่งได้สิบเก้าส่วนเท่าไหร่คะ สิบเก้าส่วนสอง นะคะ อ่า เอาสองไปหารสิบเก้าทำให้เป็นจำนวนคละก็จะได้ สี่บวก สอง สองเก้าสิบแปดใช่ไหมคะสองเก้าสิบแปดเศษหนึ่งส่วนสองนำจำนวนเต็มมาบวกกันจะเพราะฉะนั้น a ยี่สิบเท่ากับ เก้าบวก เก้าบวกสี่เท่ากับจำนวนเต็มสิบสามเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสามใหญ่ ข้อสามใหญ่ จงหาพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้นะคะ พจน์ที่ n ก็คือพจน์ทั่วไปนักเรียนก็คือไม่ทราบว่าเป็นพจน์ที่ไหนมันจะติดตัวแปร n นะคะ อ่า จดให้มาพจน์แรกสองลบหนึ่งลบสี่ลบเจ็ดอ่า a หนึ่งคืออะไรนักเรียนอ่ะคำตรงนี้นะคะ a หนึ่งคือ สองอันนี้คือ a หนึ่งอ่ะ d เท่ากับเท่าไหร่คะ d เท่ากับพจน์หลังอ่ะครูจะใช้ ลบหนึ่งเอ่อลบหนึ่งเป็นพจน์หลังลบหนึ่งลบหน้าหน้าคือ อ่ามันเป็นบวกสองใช่ไหมคะก็เป็นลบสองเพราะฉะนั้น d คือลบอะไรคะ d คือลบสาม นะคะ อ่า ตั้งสูตร an เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d นะคะ a หนึ่งเท่ากับ a หนึ่งเท่ากับสองบวก มันจะติดตัวแปร n นักเรียนเพราะค่อยหาพจน์ที่ n ใช่ไหมคะ หารูปพจน์ทั่วไป d คือลบอะไรคะ d คือ ลบสามเท่ากับสอง เอาลบสามแจกแจงเข้าไปนะคะคูณเข้าไปก็จะเป็นลบสามคูณ n เป็นลบ สาม n ลบสามคูณลบหนึ่งลบลบเป็นบวกได้บวกเท่าไหร่คะได้บวกสาม ตอบ an เท่ากับนะคะจัดเรียงพจน์ใหม่เป็นลบสาม n ใช่ไหมคะ บวกสามกับสองก็เป็น บวกเท่าไหร่คะ บวกห้านะก็จะตอบ an เท่ากับลบสาม n บวกห้าต่อไปข้อสี่ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ นะคะเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ก็คือให้หาอะไรคะให้หา n ของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้นะมันก็จะหมายความว่าอย่างนี้นักเรียนสมมุติเรามีลำดับเท่าไหร่คะ อ่าลบหนึ่ง ลบหก ลบสิบเอ็ดนะคะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนถึงเขาถามว่าลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเป็นพจน์ที่ไหนก็คือมันอยู่ในลำดับนี้มันก็คือตัวสุดท้ายของลำดับนี้คือลบเท่าไหร่คะ ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเองนะคะอ่ะทราบอะไรบ้างอันนี้คือ a อะไรคะ อันนี้คือ a หนึ่ง ตัวนี้เป็นพจน์สุดท้ายที่โจทย์ให้หาว่านะคะเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ก็คือหาอะไรคะหา n ใช่ไหมคะอันนี้จะเป็น a อะไรคะ จะเป็น an อ่า d เท่ากับเท่าไหร่คะ d เท่ากับพจน์หลังอ่าพจน์หลังคุณจะใช้ลบหก ลบหกเป็นพจน์หลังลบ หน้านะหน้าก็คือลบหนึ่งนะคะ ลบหนึ่งเพราะฉะนั้น d เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบหก ลบลบเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้น d เท่ากับลบเท่าไหร่คะ d เท่ากับ ลบห้านะคะอ่ะแล้วนี้ก็มาตั้งสูตร an เท่ากับ a หนึ่งบวก a หนึ่งบวก n ลบหนึ่ง d อ่านี่จะแก้สมการหาอะไรคะ หาตัวแปร n อ่ะทราบ an คือเท่าไหร่คะ พจน์สุดท้ายลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะเท่ากับ a หนึ่งคือลบหนึ่ง บวก n ไม่ทราบ n ลบหนึ่ง d คือเท่าไหร่คะ d คือ ลบห้า นะคะ ไป อ่าอันนี้ครูจะยังไม่ย้ายเนาะครูจะเอาลบห้าแจกแจงเข้าไปก่อนคูณเข้าไปก่อนก็เป็น อ่ะย้ายเลยก็ได้เรียนเอาลบหนึ่งมาฝั่งนี้เป็นลบร้อยเจ็ดสิบหก บวกเท่าไหร่คะ บวกหนึ่งอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็น ลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอ่านี่ย้ายย้ายลบหนึ่งมาฝั่งนี้แล้วคะอันนี้ครูเอาคูณเข้าไปก่อนเป็น อ่าลบห้าคูณ n เป็นลบ ห้า n ลบห้าคูณลบหนึ่งลบลบเป็นบวกได้เท่าไหร่คะได้บวกห้านะคะ อันนี้ก็ย้ายลบหนึ่งมาฝั่งนี้แล้วเป็นบวกหนึ่งเนาะอ่าต่อไปย้าย ย้ายบวกห้ามาฝั่งนี้เป็น ลบ ห้าเท่ากับ ลบห้า n นะจากบวกห้ามาเป็นลบห้า ก็จะได้ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ เท่ากับอ่ะครูย้ายเลยนะคะ n เท่ากับครูย้ายลบอะไรมา ย้ายลบห้ามานะคะ มาหารนะคะคูณย้ายมาหารนะ ก็จะหารกันได้อ่าลบลบเป็นบวกอ่า n เท่ากับ อ่าตรงนี้ก็นำห้าไปหารเท่าไหร่คะหารสิบแปด ห้าหนึ่ง ห้าสามสิบห้าเศษ สาม ห้าหกสามสิบ เพราะฉะนั้นตอบ n เท่ากับสามหกนั่นก็ตอบว่าดังนั้น ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เป็น พจน์ที่อะไรคะ พจน์ที่ สามสิบหกนั่นเอง ต่อไปข้อห้า an ของลำดับเลขคณิตนะที่มี จงหา an ของลำดับ เลขคณิตที่มี เอ สาม เท่ากับยี่สิบนะคะแล้วก็ เอ เจ็ด เท่ากับสามสิบสองอันนี้จะยาวอย่างนักเรียนนั่นคือไม่ทราบพจน์แรกใช่ไหมคะไม่ทราบผลต่างร่วมนะมันจะหา รูปพจน์ทั่วไปไม่ได้นั่นจะต้องหา เอ หนึ่ง กับหาค่า d แต่เขาบอกพจน์ที่สามมาเพราะฉะนั้น นะนักเรียนก็ทำ เอาสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะมาทำ ทราบ เอ สาม รูปแบบของ เอ สาม คืออะไรคะ รูปแบบของ เอ สาม ก็คือ เอ สอง เอ่อ เอ หนึ่ง บวกกี่ d คะบวก สอง d นั่นก็แทน a สามด้วย ยี่สิบ ยี่สิบ เท่ากับ a หนึ่ง ไม่ทราบบวกกี่ d คะ บวก สอง d นะมันจะติดสองตัวแปรคือตัวแปร a หนึ่ง กับตัวแปร d นะคะ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ไปนะคะกลัวไม่พอเรียนต่อไปทราบ a เลยคะ a เจ็ด รูปแบบของ a เจ็ด ก็คืออะไรคะ a เจ็ด ก็คือ a หนึ่ง บวก บวกเจ็ดลบหนึ่ง d นะ n n n คือเจ็ดอ่ามันก็คือหกอะไรคะ หก d อ่าแทน a เจ็ด ด้วยอะไรคะแทน a เจ็ด ด้วยสามสิบสองเท่ากับ a หนึ่ง บวก หก d นะคะท่านจะเห็นว่ามันติดอะไรเหมือนกันนักเรียน ติดตัวแปร a หนึ่ง กับติดตัวแปร d ให้เป็นสมการที่อะไรคะ ให้เป็นสมการที่สอง ต่อไป นะคะ นำสมการมาทำไมกัน มาบวกมาลบกันนะคะอันนี้ครูจะนำสมการที่สองตั้ง ลบด้วยสมการที่หนึ่ง สมการที่สองตั้งลบด้วยสมการที่หนึ่งนะคะ จริงๆนักเรียนนำสมการไหนลบกันก็ได้นะคะนี้ครูนำสมการที่สองตั้งเพราะสัมประสิทธิ์นะคะมันจะ ที่คูณตัวแปร d แล้วนักเรียนลบมาแล้วมันจะไม่ติดลบนะคะนักเรียนก็ลบได้เลยนะคะ เวลาลบสมการก็นะ ซ้ายลบซ้ายขวาลบขวานะคะอ่ะสิ่งที่หมดไปคืออะไรคะ a หนึ่ง ลบ a หนึ่ง หมดไปต่อไปกี่ d คะ หก d ลบ สอง d ก็จะเหลือ สี่ d เท่ากับ สามสิบสองลบยี่สิบนะคะสามสิบสองลบยี่สิบก็จะเหลือเท่าไหร่คะเหลือสิบสอง ก็ย้ายข้าง d เท่ากับ สิบสองหารด้วยเท่าไหร่คะหารด้วยสี่ d เท่ากับเท่าไหร่คะ d เท่ากับสาม d จะเท่ากับสามอ่าทราบแล้ว ต่อไปนะคะนักเรียนก็แทน นะคะ นักเรียนแทน แทนข้างล่างนะคะ แทน d เท่ากับสามเพื่อจะหา หาพจน์แรกหา a หนึ่ง ในสมการที่ อ่ะครูจะแทนในสมการที่หนึ่งนะคะเพราะสัมประสิทธิ์มันน้อยหน่อยสมการที่หนึ่งก็คือ a หนึ่ง บวก สอง d เท่ากับยี่สิบ นะคะ a หนึ่ง นะคะ เอ่อ a หนึ่ง ไม่ทราบนะคะนักเรียนแทน d เท่าไหร่คะ a หนึ่ง บวก สอง d คือเท่าไหร่คะ d คือสาม เท่ากับยี่สิบอันนี้จะได้หกเนี่ยอาจจะไม่พอนะคะอันนี้จะได้หกเนาะก็จะได้ a หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบลบสอง สามได้หกย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบเท่าไหร่คะลบหกเพราะฉะนั้น a หนึ่ง จะเท่ากับสิบเท่าไหร่คะสิบสี่ ตรงตรงนี้นะคะ ต่อไป เอ เอ็น นะคะ เมื่อทราบ เอ หนึ่ง ทราบ D อ่า โจทย์ให้หา A อะไรคะ เอ เอ็น หาพจน์ทั่วไปนั่นเองก็จะได้ว่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ใช่ไหมคะ อ่า เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คือ สิบสี่ บวก n ไม่ทราบนะพจน์ทั่วไปจะต้องปิดติดตัวแปร n ลบหนึ่ง d คือเท่าไหร่คะ d คือสาม ต่อไปนำสามแจกแจงเข้าไปนะคะจะเท่ากับ สิบสี่ สามคูณ n เป็น สาม n สามคูณลบหนึ่งได้ลบอะไรคะได้ ลบสาม อ่ะก็จะเป็น เท่ากับ เอ เอ็น นะคะ สาม เอ็น ลบสามกับบวกสิบสี่ก็จะเหลือ สิบเอ็ดนะคะก็จะตอบผลทั่วไปนะคะต่อไปข้อหก สมศักดิ์ทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่งได้เงินเดือนเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทและได้ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งพัน บาทจงหาว่าเมื่อสมศักดิ์ทำงานได้กี่ปีคะ ได้หกปีจะได้รับเงินเดือนเท่าไหร่นะอันนี้มันก็จะหมายถึงอย่างนี้นักเรียนพจน์แรกคือเท่าไหร่คะ เงินเดือนเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งพัน บาทก็คือค่าอะไรนักเรียนค่าดีนั่นเองนะเพิ่มเพิ่มขึ้นเท่ากันปีละ หนึ่งพัน บาทอ่ะมันก็จะเป็นลำดับเลขคณิตคืออะไรคะ พจน์แรกก็จะเป็น สองหมื่น เท่าไหร่คะ สองหมื่นห้าพัน นะบวก เท่าไหร่คะบวก หนึ่งพัน อันนี้จะเป็น A อะไรคะนี่จะเป็น เอ หนึ่ง นะเพราะฉะนั้น เอ สอง คือเท่าไหร่ เอ สอง ก็ เอ่อปีถัดไปก็เป็น สองหมื่นหกพัน เท่าไหร่คะ หกพัน บาทจริงๆเงินไล่ก็ได้เนี่ยไปหกปีไปเรื่อยๆนะจนถึง A อะไรคะ อ่า เอ หนึ่ง นะคะเริ่มต้น เอ หนึ่ง นี้เงินเดือนยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะเขาบอกว่า อีกหกปีก็แสดงว่านะหกปีก็คือนับจากตรงนี้ไป นะไปอีกหกมันก็ตรงนี้มันก็มันก็จะกลายเป็น A เท่าไหร่เรียน ตรงนี้มันก็จะคือ เอ เจ็ด ถูกไหมคะ โจทย์ให้หา เอ เจ็ด โจทย์ให้หาตัวนี้ อ่ะ D คือเท่าไหร่ D จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เพิ่มขึ้นปีละ หนึ่งพัน นะคะอันนี้จะเป็น เอ หนึ่ง อ่ะนี่ก็มาตั้งสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่ง d ใช่ไหมคะ อ่า เอ เอ็น โจทย์ให้หา เอ เจ็ด ก็จะเป็น เอ เจ็ด เท่ากับ เอ หนึ่ง คือ สองหมื่นห้าพัน บวก นะคะ n คือเท่าไหร่คะ n คือเจ็ดใช่ไหมคะ นับตรงนี้ไปแล้วก็บวกตรงนี้เป็นพจน์เอ่อเริ่มขึ้นเอ่อปีนี้บวกอีกพันหนึ่งไปถึง หกปีก็คือมันจะเป็น เอ เจ็ด ก็จะ n ก็คือเจ็ด เจ็ดลบหนึ่ง d คือเท่าไหร่คะ d ก็คือ หนึ่งพัน ไป สองหมื่นห้า บวกหกอ่ะเจ็ดลบหนึ่งเหลือหกหกคูณหนึ่งเท่าไหร่คะหกคูณหนึ่งพัน ก็จะเป็น สองหมื่นห้า บวก หกพัน ก็จะได้ เอ เจ็ด เงินเดือนนะคะในปีที่เจ็ดนะคะหรืออีกหกปีต่อมาก็จะเท่ากับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท นะคะ อีกหกปีต่อมานะคะ ต่อไปข้อ ข้อเจ็ดนะคะ ถ้าสามพจน์แรกของลำดับเลขคณิตคือ a อ่ะก็คืออย่างนี้ไงเขาบอกว่าเป็นลำดับเลขคณิตเขาบอกว่าสามพจน์แรกนะตรงนี้มันก็คืออะไรคะถ้าเป็นรูปแบบของลำดับเลขคณิตตรงนี้ก็จะคือ a อะไรคะเงียน ตรงนี้ก็จะคือ a หนึ่ง ก้อนนี้จะเป็น a อะไรคะ a สอง อันนี้จะเป็น a อะไรคะ a สามนั่นเอง นะคะ โจทย์ให้หาอะไรเนี่ยให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนี้นะอ่ะทีนี้ นักเรียนก็จะใช้หลักการอะไรคะนักเรียนครูจะใช้หลักการหาค่า d นะค่า d จะเท่ากับพจน์หลัง ลบ พจน์หน้านะที่อยู่ติดกันนะพจน์ที่ an บวกหนึ่ง ลบด้วยพจน์ที่ an นะคะอ่ะอันนี้เราก็ใช้หลักการหาค่า d นะค่า d คู่ที่หนึ่งก็คือทำไมครับมันจะเป็นสมการนักเรียนแล้วก็นั่นก็แก้สมการนะอันนี้จะเป็นพจน์หลัง a สองก็จะเป็น a สองเป็นพจน์หลังพจน์หน้าคือ a หนึ่งนะเขียนรูปแบบมาก่อนนักเรียนเท่ากับ พจน์หลังอีกคู่หนึ่งก็คือ a สาม a สามพจน์หน้าคือ a อะไรคะลบ a สอง นักเรียนก็นำ a สองมา a สองคือเท่าไหร่คะ หก a บวกสองอ่ะครูใส่วงเล็บเนาะเพราะมันเป็นก้อน a สองลบ a หนึ่ง a หนึ่งก็คือลบ a เท่ากับ a สามก็คือก้อนนี้นักเรียนนะคะ แปด a บวกหนึ่งใส่วงเล็บเนาะเพราะก้อนนี้มันเป็น a สามลบ a สอง a สองก็คือก้อนนี้พจน์หน้า ลบ หก a นะคะ ลบ หก a บวกเท่าไหร่คะบวกสอง อ่ะอันนี้ครูเปิดวงเล็บได้นะคะอันนี้เป็น หก a บวกสองลบ a ใช่ไหมคะ เท่ากับ นี้ตัวตั้งเปิดวงเล็บ แปด a บวกหนึ่งอันนี้จะเป็นเครื่องหมายลบอยู่หน้าเพราะฉะนั้นเวลาเปิดวงเล็บออกเครื่องหมายจะเป็นตรงกันข้ามก็เป็นลบ หก a บวกสองก็เป็นลบอะไรคะ ลบสอง นะคะ อ่ะต่อไปนักเรียนก็ดูอันไหนที่ลบกันได้ อันนี้เป็น หก a กับลบ a ก็จะเหลือ ห้า ห้า a อ่าบวกสองก่อนนักเรียนอ่ะยุบตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็น แปด a กับลบ หก a ก็จะเหลือ อ่า สอง a นะคะ บวกหนึ่ง กับลบสองก็จะเหลือลบอะไรคะ เหลือลบหนึ่งถูกไหมเนี่ย แปด เอ กับลบหก เอ เหลือสอง เอ บวกหนึ่งกับลบสองเหลือลบหนึ่งอ่ะต่อไปนักเรียนก็ย้าย ตัวแปรมาฝั่งตัวแปรนะย้ายไงไม่ให้ติดลบนะฝั่งนี้ก็จะเป็น ห้า เอ ย้าย สอง เอ มาฝั่งนี้เป็นลบ สอง เอ จากบวก สอง เอ นะคะ ย้ายบวกสองมาฝั่งนี้ก็จะเป็นลบเท่าไหร่คะ ลบ หนึ่งอันนี้ย้ายไปเป็นลบเท่าไหร่คะ ลบสองนะคะ กี่ a คะ ห้า เอ ลบ สอง เอ เหลือ สาม เอ เท่ากับลบหนึ่งกับลบสองก็เป็นลบสาม a เท่ากับลบสามย้ายสามตัวนี้มาหารนะคะ a เท่ากับลบอะไรคะ a เท่ากับลบหนึ่ง นะ เอ่อต่อไปเขาหา พจน์ทั่วไปใช่ไหมคะ มันก็ได้ a เท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเอา a นักเรียนนำค่า a มาแทนตรงนี้นะคะ พจน์แรกคือ a พจน์ที่สองคือ หก เอ บวกสองคอมมาพจน์ที่สามคือ แปด เอ บวกเท่าไหร่คะ บวกหนึ่งนักเรียนนำลบลบหนึ่งมาแทนลบหนึ่งคอมมา หกคูณลบหนึ่งบวกสอง คอมมาแปดคูณ ลบหนึ่ง บวกเท่าไหร่คะ บวกหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้น ทั้งสามลำดับนี้ก็คือ อ่าลบหนึ่ง ใช่ไหมคะ อันนี้ อ่าลบหกถูกไหม นี่ลบหกกับบวกเท่าไหร่คะ ลบหกกับบวกสองลงมาข้างล่างลบหนึ่งลบหกกับบวกสองก็เหลือลบสี่ ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นลบแปดกับบวกหนึ่งก็จะเหลือลบเท่าไหร่คะลบเจ็ดนะเราก็ได้แล้ว สามลำดับเลขคณิตเรียงกันอยู่จะเป็น เอ หนึ่ง เอ สอง นะ เอ สาม คือลบเจ็ดอ่ะหาอะไรก็ได้เรียนเมื่อเรียนทราบสามพจน์โจทย์ให้หา a เลยคะ หาพจน์ทั่วไป นะคะ ก็จะได้ว่า an เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นะคะ อ่า เอ หนึ่ง คืออะไรคะ เอ หนึ่ง ก็คือลบหนึ่ง บวก n ไม่ทราบ n ลบหนึ่ง d คือเท่าไหร่นักเรียน d ก็คือใช้พจน์หลังนะค่า d จะเท่ากับ พจน์หลังลบสี่ลบวงเล็บลบหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าจะได้ว่า ลบสี่ ลบอยู่หน้ากลายเป็นบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นค่า d เท่ากับ ลบสามนะคะ d เท่ากับลบสามจากลำดับตรงนี้นะคะ อ่ะ d เท่ากับ ลบสามใช่ไหมคะอ่ะก็จะได้ว่า ลบหนึ่งน้องเรียนก็เอาลบสามคูณเข้าไปเป็นลบสามคูณ n เป็นลบสาม n ลบสามคูณลบลบหนึ่งลบลบเป็นบวกเป็นบวกเท่าไหร่คะบวกสาม ต่อ an เท่ากับ จัดพจน์นะคะเรียงพจน์ใหม่ ลบสาม n ลบหนึ่งกับบวกสามก็เป็นบวกเท่าไหร่คะบวกสองก็จะตอบ ตามที่โจทย์ต้องการนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ